ปืนใหญ่อาร์เซนอลกลับมาชนะได้สักทีนะครับทำให้ตอนนี้พวกเขาจี้ลิเวอร์พูลเหลือแค่ สี่ แต้มแม้จะแข่งมากกว่า หนึ่ง นัด ส่วนนิวคาสเซิลก็มาตามนัดครับแซงเชลซีเรียบร้อย คู่ไหนก่อนดี เอาเป็นว่าขอเริ่มที่นิวคาสเซิลก่อนละกันครับ แต่ก่อนจะไปเข้าเรื่องครับ ใครมาดูคลิปนี้แล้วชอบกดไลค์ คอมเมนต์ กดแชร์ และกดติดตามให้ทุกแพลตฟอร์มของภามอยากคุยที่คุณเห็นตรงนี้เลยนะครับ แฟนเพจ TikTok YouTube ชื่อเดียวทั้งหมดภามอยากคุยนะ และที่สำคัญครับ ใครเป็นเจ้าของกิจการนะครับ ใครมีสินค้ามีขนม มีเครื่องดื่มอะไรก็ตามที่อยากให้ช่วยโปรโมท สามารถมาเป็นสปอนเซอร์ช่องได้ ใครมาตอนนี้คุณคือเจ้าแรกนะ โอเค เข้าเรื่องครับ ผมขอเริ่มที่นิวคาสเซิลก่อนแล้วกันนะครับ แต่นิวคาสเซิลเนี่ยผมอยากจะพูดถึงนักเตะหนึ่งคน อาเลซานเดอร์ อีซัก ยิงสองจ่ายหนึ่ง ความเป็นจริงเมื่อคืนนี้น่าได้มากกว่านั้นด้วยนะครับ คือมีโอกาสที่จะเพิ่มสกอร์ให้ตัวเองได้ถึง สามถึงสี่ ลูกด้วยซ้ำ เอาง่ายๆครับ ก่อนได้ประตูแรกก็เกือบได้ประตูก่อนแล้วนะครับ และทำให้ล่าสุดนะครับ อเลซานเดอร์ อีซักเนี่ยซัดในพรีเมียร์ลีกไปแล้ว สิบห้า ประตูครับ แซงโคพาเมอร์ไป หนึ่ง ประตูนะครับ ตามหลังเออร์ลิน บราวน์ฮาแลนด์ หนึ่ง ประตู และตามหลังโมซาลาห์แค่ สาม ประตู ตอนนี้เขาสถาปนาตัวเองมาเป็นผู้ท้าชิงของเออร์ลิน บราวน์ฮาแลนด์และโมซาลาห์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และอย่างที่ผมบอกครับ อีซักในฤดูกาลนี้จะติดอย่างน้อย top three ไม่ต่างจากฤดูกาลที่แล้ว คอยดูเผลอๆถึงอันดับที่สอง และเผลอๆลุ้นได้ถึงดาวซัลโวนะ โอเค ทีนี้มาพูดถึงนิวคาสเซิลครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ เดือนที่แล้วเนี่ย กลางเดือน ก่อนกลางเดือนนะครับ หลังเกมลิเวอร์พูลและหลังเกมกับเบรนท์ฟอร์ด พวกเขาอยู่ครึ่งล่างของตาราง หก นัดล่าสุดครับ สิบแปด แต้มเต็มๆ และทำให้พวกเขาขยับตัวเองจากครึ่งล่างของตารางอันดับ สิบเอ็ด สิบสอง เนี่ย ณ ปัจจุบันนี้พวกเขาอยู่ที่อันดับที่สี่ และมีแววไล่ล่าอันดับที่สามต่อด้วย เพราะพวกเขาตามหลัง Nottingham Forest เหลือแค่ สาม คะแนน ก็ต้องดูกันครับว่าความร้อนแรงของนิวคาสเซิลจะต่อเนื่องได้มากแค่ไหน เพราะตอนนี้บอกเลยว่าความมั่นใจเต็มตีนครับ ถ้าไม่มีเรื่องของสภาพผู้เล่นบาดเจ็บนะ ผมว่ายาว เพราะโปรแกรม สามสี่ นัดหลังจากนี้ก็ไม่ได้หนักอะไรนะ ก็ยินดีด้วยสำหรับแฟนสาริกาดงนะครับ ทำไปทำมาจากที่มองว่าจะหมดลุ้น top four ตอนนี้ลุ้น top four ได้เต็มตัวและทุกอย่างอยู่ในมือตัวเองซะอย่างนั้น ส่วนเชลซีครับ ตามเข้าไปให้ได้ กลับมาจากทะเลให้ได้นะครับ ออกอ่าวออกทะเลไปไกลเกินไปละ นี่คือนิวคาสเซิลครับ ต่อด้วยปืนใหญ่อาร์เซนอล ผมเสียดายมากนะที่ผมไม่ได้ดู นี่ก็เพิ่งเสร็จจากธุระกลับมานะครับ ก็มานั่งดูไฮไลท์ ซึ่งมีคนบอกว่ามีปัญหาในจังหวะเตะมุมลูกหนึ่งหนึ่งนะ ซึ่งผมพยายามหาจังหวะนั้นอยู่นะครับ เดี๋ยวเอาไว้มาพูดถึงรายละเอียดในจังหวะนั้นๆ หรือหลายๆหลายๆเรื่องใน ในไลฟ์สามทุ่มคืนนี้แล้วกัน แต่ตรงนี้ครับผมแค่อยากจะบอกว่า นี่คือหน้าที่ของผู้ตามสำหรับอาร์เซนอลนะ อันนี้ผมจะพูดแค่ภาพรวมไม่ใช่ลูกเกมนะครับ นี่คือหน้าที่ของคนคนตามครับ ผมพูดเสมอว่าลิเวอร์พูลเนี่ยโอกาสได้แชมป์สูงมาก ไม่ใช่ว่าพวกเขา perfect นะครับลิเวอร์พูลไม่ใช่ผู้นำที่ perfect แบบโอ้โหกูไม่มีทางสะดุดเลย กูสะดุดไม่ได้เลย แค่เดือนกว่าๆตั้งแต่เกมกับนิวคาสเซิลเมื่อวันที่ห้าธันวาคมจนถึงปัจจุบันเนี่ยลิเวอร์พูลสะดุดไปถึงสี่เกมนะครับ ถึงจะไม่แพ้แต่ก็หายไปแปดแต้มจากการเสมอสี่นัด แต่ในขณะที่ผู้ตามเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเชลซีซิตี้ฟอเรสต์หรือแม้กระทั่งอาร์เซนอลที่มีแววจะเข้าใกล้เขาได้มากที่สุด ดันทำตัวน่าผิดหวังในฐานะผู้ตาม เขาสะดุดก็สะดุดตามเขาบางทีสะดุดก่อนเขาแข่งด้วยซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือหน้าที่ของอาร์เซนอลสุดท้ายแล้วคุณจะถึงแชมป์ไหมเราไม่รู้ ถ้าถามผมวันนี้ผมก็เชื่อว่าอาจจะตามไม่ทัน แต่หน้าที่ของผู้ตามอย่างอาร์เซนอลวันนี้คือคุณต้องทำหน้าที่ผู้ตามให้มันสมศักดิ์ศรีตามหน้าที่ทำหน้าที่ผู้ตามให้ดีที่สุด คือจี้เข้าไปอย่างน้อยสร้างความกดดันให้กับหงแดงลิเวอร์พูลบ้างนะครับ เพราะไม่งั้นเขาจะกลายเป็นจ่าฝูงที่กูเสมอกี่นัดกูก็ชิวอะนะครับเนี่ยเสมอมาสามนัดก่อนหน้านี้ ก็ห่างเก้าแต้มอยู่ดี เพิ่งจะมามีครั้งนี้แหละที่อาร์เซนอลสามารถลดช่องว่างจากเก้ามาเหลือเจ็ดอ่ะมันเหมือนกับ feel แบบจากลดจากสี่ลดจากหกมาเป็นสี่อ่ะเพราะปกติมันจะเป็นหกแข่งมากกว่าหนึ่งใช่ไหมครับหรือไม่พอแข่งเท่ากันมันก็ห่างเก้าอยู่อย่างเงี้ยลิเวอร์พูลสะดุดไปสามนัดก็ยังอยู่อย่างเงี้ยนะครับนี่คือครั้งแรกนะและเก็บโมเมนตัมนี้ไว้นะครับสำหรับอาร์เซนอลสุดสัปดาห์นี้คุณมีโอกาสได้ล้างตากับแอสตันวิลล่าที่คุณคาบ้านไปนัดที่แล้วฤดูกาลที่แล้วนะครับคุณจี้ไปเรื่อยๆสุดท้ายตามทันไม่ทันไม่รู้ว่าอย่างน้อยแฟนบอลจะได้รู้สึกว่าเฮ้ยเราสร้างความกดดันให้ลิเวอร์พูลได้เว้ยเฮ้ยเรายังมีมาตรฐานในการลุ้นแชมป์ได้เฮ้ยเรายังเป็นรองแชมป์ที่ดีที่สุดอีกทีมหนึ่งมันคือหน้าที่ของอาร์เซนอลและนี่คือทั้งหมดของสองเกมนี้นะครับเดี๋ยวรายละเอียดต่างๆนะเดี๋ยวผมจะไปหาช็อตต่างๆของจังหวะปัญหากับสเปอร์เมื่อคืนนี้มาแล้วเดี๋ยวมาคุยมาเจอกันในไลฟ์คืนนี้ตอนสามทุ่มนะครับก็ยินดีกับแฟนอาร์เซนอลแล้วก็แฟนนิวคาสเซิลรวมถึงแอสตันวิลล่าแล้วก็คริสตัลพาเลซด้วยส่วนเลสเตอร์ก็แววตกชั้นเห็นลางๆฮะโอเคกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์และกดติดตามช่องให้ด้วยครับสวัสดีครับ